วัดกริยาขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อโตวัดบางพลี ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อโสธรขอสิ่งขอพรขอบารมี จากหลวงพ่อวัดไร่ขิงขอสิ่งขอพรขอบารมี จากพระร่วงโรจนาฤทธิ์องค์พระปฐมเจดีย์ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อวัดเขาตะเขาขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระทวด วัดช้างให้เทพเจ้าภาคใต้ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสีเทพเจ้าภาคกลางขอสิ่งขอพรขอบารมี จากครูบาศรีวิชัยเทพเจ้าภาคเหนือขอสิ่งขอพรขอบารมี จากหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เทพเจ้าแห่งภาคอีสานขอสิ่งขอพรขอบารมี จากหลวงพ่อ ปานวัดบางนมโคขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าซุง ขอสิ่งขอพรขอบารมี จากหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อแย้มวัดสามงามขอสิ่งขอพรขอบารมีจาก หลวงพ่อแช่มวัดตาข้องขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อ นาควัดห้วยจระเข้ขอสิ่งขอพรขอบารมี จากพ่อน้อยวัดศรีสะทองวัดธรรมศาลาขอสิ่งขอพรขอบารมีจากวัดเปิดวัดบางพระ ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระคูณวัดไผ่ล้อมขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระเงินหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อสวัยวัดศรีดารามขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อลูกวัดท่ากระบือ ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากผู้จ้อยวัดบางช้างเหนือขอสิ่งขอพรขอบารมี จากหลวงปู่บุญหลวงพ่อเพิ่มบุญเจือวัดบางบางแก้วขอสิ่งขอพรขอบารมี จากพระภูมิวัดที่วัดใหม่ปรีชารามขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระจอมพระเทพสว่างณวัดตุกตาขอสิ่งขอพรขอบารมีจากเกจิอาจารย์ทั่วรอบขอบจักรวาล จงมาเปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี เปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมีพุทธังกันนะธัมมังกันนะสังฆังกันนะ พระพุทธเจ้าอยู่หัวนะโมพุทธายะประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพรบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะพละหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดวัสเนียดจันไรเอง สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จน รวยไม่รวย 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 คืนนี้ถูกหรือไม่ถูกรวยหรือไม่รวยดีหรือไม่ดี ภริตวา นาเมตังสเมตา พระทานตา อาวิเคตจิตาภริตังพนานโต สัพเพ กาเมจารุเปคิริเกหรัตเต จันตริเก วิมา เน ทีเประเทจะคาเนตลุวนาคหะเนเคหะวัตุมิเค เต ภุมมาจายันโตเทวาชลาทลวิสเม ยะขะคันธพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนีวรวัจนังสา ทโวเม สุนันโต ธรรมสวนกาโลอายังภทันตา ธรรมสวนกาโลอายัมภทันตา ธรรมสวนกาโล อายัมภทันตา บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะพละหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดวัสเนียดจะไลเอง สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย ถูกดีถูกแล้วไม่ถูกรวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี นะเปิด มหาเปิด นะเบิกมหาเบิด นะบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอเบิกองค์บรมครูบาอาจารย์ทั้งสิบสองภาษา ที่สิงสถิตอยู่ในอรหันตโลกในพรหมโลก ในเทวโลกในหิมโลกในมนุษย์โลกในยมโลกในมารโลก ที่สิงสถิตอยู่ในสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นเบื้องบาดาลยี่สิบเอ็ด ในพระธรณีที่สิงสถิตอยู่ในจตุรทิศอัฏฐทิศทัสสะทิศที่สิงสถิตอยู่ ในดินน้ำลมไฟอากาศสถานที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ที่สิงสถิตอยู่ในเคหะ สถานที่อยู่ที่อาศัยของบรรดาท่านทั้งหลาย บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ที่สิงสถิตอยู่ในเขตพระราชวังที่สิงสถิตอยู่ในศาลหลักเมืองทุกจังหวัดจังหวัดจังหวัดที่สิงสถิตอยู่ในวัดวาอารามที่สิงสถิตทั้งสี่ทิศแปดทิศสิบทิศสิบหกทิศที่มีศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลปรมัตถ์จะเป็นหญิงเป็นชายเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กรับใจ เมื่อได้ยินเสียงร้องก้องประกาศณบัดนี้ข้าพเจ้าขอ อัญเชิญ ทุกองค์ทุกท่านจงเสด็จเข้าสู่โรงราชประพิธี ในการบูชาขอพรสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมมงคลชีวิต บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา จงมาเปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี พุทธังเปิด มหาเปิด พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดด้วยนะโม พุทธายะ เปิดงานเปิดงานเปิดงานเปิดเงิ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 นเปิดทองเปิดทองเปิดทอง โชคลาภวาสนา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  ประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพรบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขภละหมดก็หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดพระเสนียดจะไร สาธุสาธุสาธุปลดหนี้ปลดหนี้รวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย พรุ่งนี้ถูกหรือไม่ถูกรวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี ด้วยอำนาจบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายและสัพพวิญญาณทั้งหลาย เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรประจำตัว เทวดาประจำที่อยู่ที่อาศัยเทวดาประจำที่ทำมาหากิน ญาติข้างพ่อญาติข้างแม่ญาติข้างผัวญาติข้างเมีย แม่ยานางเรือแม่ยานางรถยนต์แม่ยานางรถไฟแม่ยานางเครื่องบิน พระแก้วพระการพ่อปู่แม่ย่าพ่อท้าววิราทูพ่อท้าวพนาสูพ่อท้าวเวสสุวรรณ พระพิราพพระพิเภก จงมาเปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี เปิดธาตุทั้งสี่เปิดขันธ์ทั้งห้าเปิดทวารทั้งเก้าเปิดอาการสามสิบสองประการเปิดมงคลสามสิบแปดประการเปิดกายเปิดจิตเปิดใจเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองเปิดแสงส ว่างเปิดพระบารมีพุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ เปิดงานเปิดงานเปิดงานเปิดเงิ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 นเปิดทองเปิดทองโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาเปิดกระเป๋ารับทรัพย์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 ประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพรบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา สาธุสาธุสาธุปลดหนี้ปลดหนี้ปลดหนี้ รวยไม่รวย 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 ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะพละหมดกองหมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดพระเนียดจันไรเอง บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา สาธุสาธุสาธุปลดหนี้ปลดหนี้รวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย พรุ่งนี้ถูกหรือไม่ถูกรวยหรือไม่รวยดีหรือไม่ดี ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะพละหมดกองหมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดพระเนียดจันไรเอง สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเตด้วยอำนาจบารมีพระแก้วพระการพระปู่แม่ย่าพระท้าววิรันูพระท้าวพนาสูพระท้าวเวสสุวรรณสุริยะจันทราพระราหู พระพิราบป่าพระพิราบของเมืองพระพิเภก จงมาปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยเคาะนอกเคาะในเคาะวันเคาะเดือนเคาะปีเคาะหลายๆออกไปหายไป เคาะหลายๆออกไปหายไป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  คงไว้แต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลมหามงคลให้พระมาคุ้มครองเทวดารักษาแคล้วคลาดแคล้วคลาดแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัยโชคดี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 รวยรวยกันทุกคนทุกท่านเจริญพรสาธุสาธุสาธุ อาเดี๋ยวโยมก็ค่อยยกมาทีละท่านเนาะ ต่อแถวยาวๆ
ครับ
เดี๋ยวเอาพวงมาลัยคล้อง องค์นี้ก่อนเนาะอีกพวงแล้วคล้องที่แขนไว้ต่อแถวต่อแถวยาวเลยอีกพวงหนึ่งคล้องที่แขนไว้อีกพวงก็คล้อง คล้องไหนก็ได้คล้องไปลูกแล้วก็ตังจะใส่มือแล้วก็อธิษฐานอีกอีกพวงจะคล้องตรงไหนเดินมาลูกเดินมานี่เลย ทำบุญไม่ทำบุญไม่เป็นไรลูกเอาเอาเอาได้ไหมทำบุญไหมเอาเอาไม่ไม่ใช่จะไปคล้องนู้นไปเอารับเงินไปลูกรวยรวยรวย เอาตังใส่เออไม่เป็นไรครับ เอามาคนละเรื่องเอออีกพวงคล้องตรงไหนก็คล้องไปลูกเออ สองพวงคล้องไว้องค์ไหนก็ได้
ไอ้แซมมึงไปอยู่ตรงนู้นนี่ อยู่ตรงนู้น นู้นริมนู้นอ่ะ เอาสตังค์แบงค์ เอ่อแบงค์อะไรก็เสียบใส่มือพ่อเท้าหิรัญญภู องค์อะไรคล้ององค์แรกแล้วก็องค์ท้าย เออนะครับหันกลับมารับถ้าใครร้อยหนึ่งเดี๋ยวมี อ๋อครับผม กับแบงค์อะไรก็เสียบใส่มือพ่อเท้าหิรัญญภูนะเสียบใส่มือพับยาวๆพับยาวๆพับครึ่งยาวๆพับครึ่งยาวๆเสียบใส่มือ พ่อเท้าหิรัญญภูพ่อเท้าพนาศูนย์ เอ่อ ขอให้ พ่อปู่พญาพระพระพิราบพ่อปู่พระพิราบ เอ่อ ดลบันดาลประทานพรให้อำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ พ่อท้าวหิรัญญภูพ่อท้าวพนาศูนย์ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนรวยรวยรวยพระราหูสุริยันจันทราพระราหูประทานพรโชคลาภเงินทองก้อนใหญ่ๆ บอกพ่อ ปู่ท้าวเวสสุวรรณเปิดขุมทรัพย์เปิดขุมทรัพย์ ทั้งสี่ทิศ ให้รวยให้รวย
โยมที่จะทำบุญนะครับใส่มือเอาตังใส่มือพ่อท้าวหิรัญภูพ่อท้าวพนาสูรเนาะเอาได้รับตังค์ลูกรับตังค์นี่ เอาสองใบเด็กใบผู้ใหญ่ใบ เงินที่จะทำบุญใส่มือพ่อนะครับ มากน้อยก็ยี่สิบก็ใส่ไปห้าสิบก็ใส่มือพ่อไปอันนี้ เงินฝันถุงนี้รับทุกคนนะครับทำบุญไม่ทำบุญก็รับนะครับ ใครจะทำบุญก็นำเงินใส่มือพ่อไป นะครับ ถวายพ่อ เข้าวัดไป อันนี้เงินฝันถุงนี้เก็บไว้นะพับพับใส่ก้นกระเป๋าไว้
ก็พวงมาลัยก็ถวายองค์แม่
ถ้าจะทำบุญก็ใส่มือพ่อไป ทำบุญไม่ทำบุญไม่ว่ากันนะครับไม่ล่วงเกินกันทุกคนได้รับเงินฝันถุงผู้ใหญ่ก็ได้เด็กก็ได้ เขาเรียกเงินฝันถุงเงินต่ออายุเขาเรียกเงินต่อเงิน พับพับใส่ไปก้นกระเป๋าพับพับใส่ไปก้นเก๊ะพับพับใส่ไปก้นตะกร้าพับพับใส่ในเช็คสตางค์เขาเรียกเงินต่อเงินเนาะ หยิบลูกหยิบเลยเออ เอามีสองใบสองคน ผู้ใหญ่ใบเด็กใบ โชคดีครับรวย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  เก็บไว้นะครับพับไว้ใส่ก้นกระเป๋าก้นเก๊ะก้นตะกร้าเนาะ
ปิดแล้วครับปิดแล้ว
จะซื้อชุดทหารให้แข่งหมด อุ้ยโทษโทษโทษ
อุ้ยอุ้ย โหวันนั้นเอาใครไปถูกหวยทุกวันเลย
ฮะ
ถูกหวยทุกวันเลย
อ่า <laughs>
ถูกที่ว่า หวยฮันหน่อยหวยเล่าเลยนะ เนี่ยจะมาซื้อชุดให้เอาที่ค่ายปิดเฉยเดี๋ยวค่อยมาไหม
เดี๋ยว อ๋อดีฮะดีฮะ
ผมทุกวันผมมาไปคืนหิ้งมาเลย
อืมคืนมามั้ย
ผมมาติดฟิล์มรถอยู่มามืดไปหน่อย